สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Myanmar Story ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวและข่าวสารเกี่ยวกับประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเรา สำหรับช่อง Myanmar Story นี้นะฮะแต่เดิมนะฮะก็คือชื่อ Southern Go Southern Myanmar นะครับผมนะฮะซึ่งผมเองก็เป็นแอดมินเพจนะครับ Go Southern Myanmar นะครับแต่ช่วงนี้ เราก็มาอัปเดตข่าวสารนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับและเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับทางทีมงานก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องนะฮะจากจาก Go Southern Myanmar นะครับเป็น Myanmar Story นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเรา สำหรับในวันนี้นะครับ ทางทีมงานก็อยากจะนำเสนอนะฮะ ข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และ ความยากลำบากของ พี่น้องชาวเมียนมานะครับ ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าลำบากกันจริงๆเลยครับผมนะฮะ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพม่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระยะที่สามแล้วนะครับรุนแรงขนาดไหนเนี่ยเราเรียกว่าเราเรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน จริงๆแล้วเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเองถือว่ามีมากกว่าที่ทางการรายงานนะครับเนื่องจากว่าการตรวจ เชื้อเนี่ยก็ไม่ได้ มากมายอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหลายคนต้องติดอยู่ในบ้านนะครับไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้เลย ต้องดูแลตัวเอง หลายบ้านติดโควิดกันทั้งบ้านเลยนะครับเตียงก็เต็มผู้ป่วยคาบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้คนพม่าเนี่ยต้องช่วยตัวเองครับ ไปเข้าคิวต่อแถวเติมถังออกซิเจน เราจะเห็นภาพนะฮะว่าผู้คนเนี่ยมาต่อแถวเข้าคิวนะฮะเข้าคิวต่อแถวนะฮะเติมถังออกซิเจนกันเยอะแยะมากมายนะครับ มิหนำซ้ำเนี่ยยังมีการจำกัดการจำหน่ายถังออกซิเจนให้ประชาชนอีกด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีสื่อท้องถิ่นรายงานว่าทหารเนี่ยได้กราดยิงประชาชนที่ยืนต่อคิวรอเติมถังออกซิเจน ในเขตเซาดาเกิงเมืองย่างกุ้ง ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าทหารขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็หยุดกราดยิงทั้งหมดหกนัดด้วยกันใส่ประชาชนที่กำลังหิ้วถังออกซิเจนอยู่ แต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตว่า มี ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับผมประชาชนเชื่อว่าเป็นการยิงขู่เพื่อให้คนตกใจหนีไป เพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงถังออกซิเจนเหล่านั้นได้ ลำบากเพียงนั้นเลยครับผมนะและยังไม่พอนะฮะก็มีข่าวล่ำลือกันอีกว่า รัฐบาลเนี่ยไม่ให้ขายไข่ไก่ จึงเกิดการกักตุนสินค้ากันขึ้นนะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยไข่ไก่ขาดตลาดครับผมนะบางที่เนี่ยมีการจำกัดให้ซื้อได้คนละไม่เกินสองแผง รายงานข่าวบอกว่าราคาไข่ไก่ในพม่าช่วงนี้เพิ่มสูงขึ้นนะครับจากราคาไข่หนึ่งฟองเนี่ยครับผมจากราคาหนึ่งร้อยสามสิบจาร์ดเนี่ยขึ้นไปถึงสองร้อยยี่สิบจาร์ดเลยครับผมนะครับถ้าเราเอ่อเทียบอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทเท่ากับห้าสิบจาร์ดเนี่ยครับหนึ่งร้อยสามสิบจาร์ดแต่เดิมราคาหนึ่งร้อยสามสิบจาร์ดก็ประมาณสองบาทหกสิบสตางค์นะฮะปัจจุบันนี้นะครับราคาไข่ไก่นะฮะเพิ่มขึ้นมาสูงขึ้นมานะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบจาร์ดประมาณสี่บาทสี่สิบสตางค์บางแห่งเนี่ยมีรายงานว่าราคาไข่ไก่สูงขึ้นไปถึง หกถึงเจ็ด บาทเลยทีเดียวนะครับหนึ่งฟองเนี่ยฮะ หกถึงเจ็ด บาทเลยทีเดียวส่วนราคาเนื้อไก่ก็ไม่แพ้กันครับผมนะฮะเนื้อไก่หนึ่ง หนึ่งปิซ่านะฮะหนึ่งปิซ่าหรือหนึ่งวิสเนี่ยครับซึ่งเป็นหน่วยวัดของพม่าเขาเนี่ยครับหนึ่งปิซ่าก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเนี่ยครับผมนะฮะราคาไข่อ่าราคาเนื้อไก่เนี่ยหนึ่งปิซ่าหรือ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน จาร์ดนะครับหรือตกอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทส่วนราคาน้ำมันปรุงอาหารเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะฮะตกลิตรละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเราในเวลานี้นะครับเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตทั้งวิกฤตการเมืองและวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าลำบากจริงๆครับท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะที่สนใจข่าวสารหรือเรื่องราวเกี่ยวกับพม่ากด Subscribe กดติดตามช่อง Myanmar Story ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ